พี่น้องหลังจากแดดลมลมตกพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิย่างนะครับอัปเดตเบิ่งสวนกันนะครับหลังจากเมื่อคืนนะครับฝนได้กระหน่ำมาอย่างแบบอย่างคักนะพี่น้องฝนตกคักตกในดีนะครับเมื่อคืนนี่เบิ่งนะครับสังเกตได้แห้งขลอเลยนะครับแต่ฝนมันลิ้นลิ้นเนี่ยมันสิเละเบิดนะอันนี้นี่คือเรียบอย่างดีเลยนะครับพี่น้อง แล้วสิย่างไปเบิ่งนะครับบักบวบ หลังจากเอาข้างไปใส่นะครับเหลืออยู่หาข้างนะครับแต่ว่าก็ไอ้มันบ่เกิดก็เลยได้แถวเดียวนะครับจะไปเบิ่งแหมไผ่พี่น้องเบิ่งบักไอ้นั่นก็งามเลยพี่น้องไอ้บักอันนั้นนะบักฮุ่งนะวังใดๆก็ได้นะครับเชียร์เฮ็ดเมื่อวานหลายหลายหม่องเติบอยู่นะครับบรรยากาศดีดีกระเจียวก็ออกนะครับหลายเติบอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับนะครับครับประมาณนี้นะครับขึ้นข้างแล้วนะครับปลูกสี่แถวแล้วครับแต่ว่าแถวนี้มันบ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวบักโอ้เละเบิดนะครับพี่น้องฝนปีนี้ฝนดีแห้งนะครับเดี๋ยวที่พายางเลาะเบิ่งอันนี้ก็เป็นบักบวบบักบวบเหลี่ยมนะครับยาวเติบไม่ออกลูกเลยตัวพี่น้องแม่มออกลูกแล้ว <laughs> เผื่อเขาเดียวบักฮุ้งก็งามเลยพี่น้องพอผัดแล้วนี่นะครับบักบวบกะเทียบไปผัดขายเลยพี่น้องเด้อแปรรูปนะครับนี่โอ้ยเบิ่งมันมันเน่านะพี่น้องพูนหลายหน่วยเอาเด้บักบวบก็น่าจะเก็บได้โดนอยู่ที่บ่ได้แปรรูปหรอกพี่น้องส่วนมากก็สิผัดขายนะครับเพราะกำลังมาแปรรูปคือเฮ็ดกับข้าวขายนะครับเพราะว่าของในสวนเฮามันหลายนะครับนะครับดกนะครับเด้อดกพอดีล่ะเอาไปแต่ผัดใส่ไข่ไอ้เพี้ยนผัดใส่ไข่ขายพอดีตัวหลายหน่วยเด้มีเป็นยี่สิบกว่าหน่วยแล้วหมูแก่กำลังแก่ก็มีนะครับพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งอืมปลูกข้าวเดียว <laughs> ได้ได้กินหมากแล้วพี่น้องเนี่ยหลาย กล้วยก็แห้งหลายครับพี่น้อง เห็นบ่เป็นหน่วยแล้วเด้โอ้ยมันแก่แล้วเด้แก่แล้วก็มียายเพียน หมูเพาะเพาะพันธุ์แล้วก็มี บาบ่ได้เลยแหละครับถ้ามันได้ขึ้นหน่วยจังซี่ล่ะจ้ะ พอดีเลยเอาไปผัดใส่ไข่พี่น้อง ข้าวแลง หนึ่งลูก นะครับ ฝนตกแห้งครับครับเมื่อคืนนี่ ข้างหลังปลูกบักแตงคือบ่คือดอกมันมัน ฝนทับนะครับ ฝนทับ สองลูกเดี๋ยวกลับไปเอานั่นอีก บักเขือพุ่นครับพวกบักเขือ ผักติ้วแห้งงามครับพี่น้องผักติ้ว นี่ก็เป็นโซนกล้วยนะครับ ป่าไม้นะครับ ได้สามลูกอยู่ดอกครับ นี่ก็ได้เลยพี่น้องอันนี้ก็ได้นะครับ เอาไว้ผัดใส่ไข่ ครับ มาครับ พอดีเลย เดี๋ยวย่างวนทั้งนั้นย่างได้บ่บูครับนี่ เละปะหยัง เบิ่งครับผักติ้ว ใบงามแฮง อืมพี่น้อง อาหารเย็น ผัดใส่ไข่นะครับหมึกบวบเหลี่ยม มะเขือ ยังยังอยู่ประมาณจัก สี่สิบกว่าต้นนะครับ ครับบรรยากาศ ฝนดีครับปีนี้ โอ้เต้าหกแล้วครับเบิ่ง ป่าละเมาะ ป่าดงดิบนะครับ เป็นไดแน่เนาะนี่เนาะ ขนาดหน้าฝนหญ้ายังขึ้นบ่ได้นะครับ แม่เบิ่งห้อย ห้อยฝนนะครับไหลแห้ง น้ำเที่ยวทางนี้เลยนี่ เพีย คุ้มบ่ล่ะ ปีกล้วย กล้วยในป่า ต้นแดงนะครับ กระสะสวยๆนะครับ ฝนแห้งครับพี่น้องหมดเท่า อืมเบิ่ง ปลาซิวพี่น้องเต็มเลย อันนี้ก็เป็นหนองอีกลูกหนึ่งนะครับเนี่ยเมื่อคืนนะครับ ฝนตกปลาบืน นะครับ ได้ประมาณจาก สิบกิโลอยู่ครับผมพี่น้องข้างหลังนะครับ ซุ้มเขาเจ้าอยู่ข้างหลังเนี่ยประมาณสิบกิโลมันบืนน้ำไหหน้าเลยนะครับ ยางวนอยู่นี่แหละ ปลาดุกปลาคอขึ้นเบิดเลยนะครับเมื่อคืน ฝนตก แห้งมือเดียวต้นหมากมันสิค่อยๆลิ้นมานะครับ ผักบุ้งกำลังขึ้นนะครับท่านได้เอาปุ๋ยไปใส่อยู่ ต่อ พี่พี่น้อง โอ้ ดำนาเสือว่าทั้งนั้นไหมพี่น้อง อันนี้วานคือดำน้อยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นแปลง แปลงนานะครับกลางสวนเกษตรเลยเด้อจงมาเห็นนานะครับตรงนี้ ประมาณสี่ไร่ป่ะ นะครับตรงนี้ อันนี้เขาขุดสระนะครับ ผักบุ้งกำลังติดอยู่นะครับเดี๋ยวมาอัปเดต ให้พี่น้องเขาเบิ่ง เพราะว่านานาอยู่ไกลกลางสวนเกษตรนะพี่น้องนี่เอาเอาไว้เห็นนาพร้อม แล้วยางมือสองนั้น ปลาบืนไปเบิดถูกหมองนะครับเมื่อคืนเนี่ยวันใต้ๆนะครับได้เบิดแหละ ปลามันขึ้นมานะครับ กล้วย กล้วยนี่หลายครับพี่น้องเบิ่งเอารถ คุ้มผึ่งกันเบิดเลยนะครับ กล้วย ปลากล้วยดีๆนี่เองแหละพี่น้อง เดี๋ยวเป็นยางนานะครับที่ว่ามันเกิดเหตุ จากปีใดบ่สิขึ้นพี่น้อง นี่มันต้นพะยุงต้นนี้ มันมาขึ้นตรงนี้พะยุงต้นเดียวแต่ว่าต้นบักใหญ่เลย นะครับ กล้วยส่วนมากมันก็จะได้ส่ำนี้แหละครับผม ประมาณนี้นะครับ เบิ่ง ปลูกกับปีบ่ครับนี่ นี่เบิ่ง หัวปีนะครับ เสียดาย นะครับ หัวปี บวบต้น อันนี้ก็ปลูกเอาใบกับต้นบ่หรือบ่หน่วยบ่เหรอ ขี้เหล็กก็หลายเด้อครับเด้อขี้เหล็ก ขี้เหล็กออกตลอดครับ เปีย ปีใหญ่เลย แกงใส่ปลาดุกบ่พี่น้อง โอ้อันนี้พอตัดแล้วครับนี่ แก่แล้ว ต้องเลาะเบิ่งจังซี่แหละครับเพราะฉะนั้นบ่รู้ว่าไหนมันแก่บ่แก่เพราะมันหลายอีหลีนะครับกล้วยผม แต่ว่าให้มันแก่ใหญ่บ่แก่ใหญ่ดอก มันก็พอได้กินพอได้นะครับ เอาไปตัดขายดู อันนี้ก็หนึ่งเคีย กล้วย สะเดาต้นนี้เป็นสะเดาจืดนะครับเด้อนี่ ปลูกไว้สองต้นบ่สะเดาจืด นี่ สะเดาจืดสองต้นนะครับ นี่ต้นหนึ่ง สะเดาจืด นี่สวนทางนี้น้ำท่วมเด้อพี่น้อง มันคุม ปลาขึ้นมาเบิดเลยเด้อพี่น้องนี่ เมื่อคืนนี่เบือนเบิดเลยแหละ เบือนไปพุ่นลงไหนาข้างล่างพุ่นครับ มันเบือนส่วนมากเบือนข้างหลังนี่แหละ โอ้กบไหมพอผัดเผ็ดแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะอุ้ย กบก็มีเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ นั่นก็กบนะครับ กำลังพอผัดเผ็ดดีๆแหละ นะครับ ข้างหลังก็เฮ็ดนาเด้อครับเด้อ ป่าไม้ใหญ่ ข้างหลังเป็นป่าไม้ ในยามไปเบิ่งเขาแล้วแล้วมาเบิ่งคลิปกันต่อนะครับ คุณ ป่าดงดิบพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งคลิป นะครับ เนี่ยข้างหลังนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตูบตัวเรานะมีนะครับอันนี้ก็ เอามาให้ผู้เฒ่าเวลาเรามานะ นั่งข้างหลังนะครับ ข้างนี้ก็เป็นป่าไม้นะครับหนึ่งไร่นะครับ ประยุงยางนาต้นแดง นะครับต้นประดู่ มีหลายอย่างนะครับ บ่ตัดคือบ่เอาเขาในไหนดีแน่นี่แหม่ เยาวัน เยาวันผู้ใดตัดกิ่งไม้นี่ นี่แหละ บ่เขาในในไหนผู้ใดเป็นคนมาตัด ฮะ ตัดบ่แม่นตัดลงซื่อเด้ ครับ
ใบล้นก็ขึ้นนะมึง
เมียนพวกเห็ดพวกหยังมันขึ้นเบิดละ
สมัยก็ใบไม้ล้นก็ขึ้นใบไม้
อืม โอ้ยมันสะสมไปเรื่อยมันก็ขึ้นเองเด้กระเจียวนะประเด็ดไปเนี่ย เตรียมอยู่กระเจียวนั่นน่ะ ลวกไปบ้านนะเบียง
แก่เบิดเนาะ
มันมาเกลียดอกเขาไปลวกให้ผู้เฒ่ากินนี่จะได้ลวก เตรียมอยู่เก็บกินเป็นป่ะเจ้า
ขึ้นไปนั่น
เห็นแต่ในผ้า <laughs> ของเต็มสวนอยู่ โอ้ลมเลื่อนพี่น้อง บักเขียบก็มีเด้ ว้าวมะม่วงน้ำดอกไม้ เอาไว้กันพี่น้องเดี๋ยวที่หาย ยังมีหน่วยเดียวอยู่ กินสมนั่นนี่ เอามะม่วงอ่ะ บักม่วงน้ำดอกไม้เด้ อร่อยนะ บักบวบข้าวเดียวเป็นหน่วยหลายครับหรอ ยัง บักม่วงไม่อยู่หน่อยเดียวนี่ กระเจียวเนี่ยยายวันกระเจียวกับมีเด้อ หน้าฝนกับสีหญ้าเป็นจังซี่แหละครับแต่เขาเจ้าก็มาตัดหญ้าให้งัวเรื่อยอยู่นี่จังซี่ ก็ค่อยๆเปลี่ยนเอง ยายพินบักบวบเคี้ยดีเป็นหน่วยป่ะนี่ เนี่ยเคี้ยนี่มันเป็นเคี้ยขึ้นบักสูงเลยนี่ ถึงเป็น สะเดาอัน อันเนี้ย สะเดาสามฤดูเฮานี่ ขาวผ่อง นะครับ อืมเบิ่งก่อนเออที่แรกมันเป็นบักฮุงสายเลยพี่น้องตัวนี้นะ เป็นบักฮุงอันนี้เสยป่ะเบิ่งก่อนหลังห้องน้ำนะครับเนี่ย เห็นบ่เนี่ย อืมได้ปีกล้วยอีกแล้ว ตัวเทียง นี่นะปีกล้วยนะ บักฮุงเด้ บักม่วงออกอีกแล้ว นี่ล่ะมาอย่างลูก มะม่วงออกลูกอีกแล้วพูดนะ มะละกอแต่ว่าบักกอปลูกไม้งามๆครับ นี่หยัง น้ำฝนแห้งครับ มายังน้ำอีกแล้วนี่ก็ได้ เอากระเจียวออกไรวะ อืม งามบ่ พูด เพราะว่าดอกกระเจียวได้เป็นคนนะ
อืมแต่ทั้งคนทั้งดอกกระเจียว
บักบวบโคตรดกเลย บวบเหลี่ยม
มีละลายแบบ
ฮะ
มีละลายหนู
บ่เดี๋ยว ไปส่งของกลับมาเดี๋ยวพาไปวานเข่าเดี๋ยวไปวานวานปุ๋ยเข่า โอ้ยซื้อนี่แม่มุมมุมแก่เหล่าไหมยายพี่น้องไหม อย่างดีเลยว่ะ มุมแก่เหล่าพี่น้อง บักฮุง นะครับ พร้อมหรือยังแม่ครัว โอเคพี่น้องนะครับจะมาเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ